โอ้ได้แล้วนี่พี่น้อง นี่เนาะ Easy More พี่น้อง สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้พี่น้อง เฮาอยู่กับของฝากอีกแล้วพี่น้องพอดีมีผู้ใจบุญเนาะหลายๆท่านเพิ่นได้ส่งของฝากมาให้เนาะ ตัวนี้เป็นของฝากจาก ตลาดภูเนาะพี่น้อง คือเพิ่น ขาประจำเลยพวกนี้เพิ่นสิส่งเป็นของ เล็กๆน้อยๆของหั่นของนี่มาให้พวกเขาตลอดตลอดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ว่าเพิ่นส่งของแบบนี้มาให้พวกเขาอีกก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะแล้วก็ส่วนตัวนี้เนาะ เป็นของฝากจากอเมริกาพี่น้อง สั่งตรงมาแต่อเมริกาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเป็นของอาแม่จอยเนาะหรือว่า ชื่อแท้ๆของเพิ่นก็คือแม่เฮเลนเนาะถ้าหากว่าอ่านผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเพิ่นส่งตรงมาจากอเมริกาแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิแม่นยังนี่เฮาไปรอฐานรุ่นนำกันเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำแม่เฮเลนหลายๆเนาะที่ว่าได้ส่งเครื่องตัวนี้มาให้เนาะ เดี๋ยวเฮามาเริ่มแกะกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเริ่มจากกล่องใหญ่ของฝากจากตลาดภูประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ชวบ แป๊บนี่ ช่วงนี้บ้าวดำค่อนข้างจะได้แกะของฝากตลอดนะพี่น้องเนาะ นี่แพ็คอย่างดี แพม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 พี่น้อง ไอ้ นี่นะ ว้าวพี่น้อง โอ้ย นี่นะพี่น้อง นี่ มีเกาหลีมีญี่ปุ่น บ่าวดำบ่เคยได้กินก็ได้กินย้อนเพิ่นนี่เนาะ สิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ว่าบ่าวดำบ่เคยกินบ่เคยเห็นอยู่บ้านของบ่าวดำเพิ่นก็ส่งมาให้ได้กินส่งมาให้ได้ซิมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สุดแสนจะซาบซึ้งใจเนาะพี่น้องเนาะนี่ มีหลายๆอย่างเนาะ ของกินทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
เบอร์ดำเป็นคนละ
<laughs> เห็นเห็นบ่าวดำเป็นคนเห็นแกกินแล้วก็เพิ่นก็เอาของกินมาล่อตลอดนะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายนะพี่น้องเนาะอ่าของฝากจากตลาดภูประเทศไทยคือผู้ใจบุญท่านนี้เพิ่น จะบ่ออกนามเนาะคือเพิ่นบ่ให้ออกนามเพิ่นจะเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังในหลายๆคลิปของเฮานะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นจะบ่ให้เอ่ยนามเพิ่นเนาะ ผ่านไปเนาะ กล่องทำอิฐ นะของฝากจากตลาดภูประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บัดนี้มา ตัวที่สองนะพี่น้อง ของฝากจาก USA ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่าทางในนี่มันสิแม่นแม่นหยังกล่องน้อยๆเนาะแต่ว่าแพ็คมาอย่างดีพี่น้องอ่าเนาะตัวนี้เป็นของแม่จอยเนาะพี่น้องเพิ่นส่งมาให้อ้ายแกะหยาแกะซาเนาะพี่น้องอ่าเพิ่นซื้อแม่จอยเนาะหรือว่าซื้อเป็นอันนั้นของเพิ่นก็คือแม่เฮเลนเนาะอ้ายโอ้โยพี่น้อง <laughs> แพ็คมาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้โถแกยากโอ้เด็ดแล้วนี่พี่น้องนี่เนาะ Easy More พี่น้องลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องว่ามันสิแม่นเป็นยังนะปึ๊บนี่พี่น้องโฟม <laughs> นะโฟมพี่น้องอันนี้ก็ธงยางพี่น้องอันนี้ก็โฟมพี่น้องอันนี้ก็โฟมอันนี้ก็โฟมพี่น้องและนี่พี่น้องแท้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 มันยังแล้ววะโหลดไวเลสโกทูนะพี่น้องความฝันพี่น้องโอ้ไม่ในฝันเลยตัวนี้ไอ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 ้เนาะก็หลายๆคนก็อาจสิฮู้เนาะสำหรับโหลด Wireless Go ทูว่ามันคือมันหยังเนาะพี่น้องเนาะก็คือเป็นไมค์ Wireless ที่หาก็ออกมาเนาะไมค์ล่าสุดของโหลดพี่น้องก็คือทางแม่จอยเนาะเพิ่นได้ส่งเงินมาให้แล้วก็บอกให้บ่าวดำหั่นไปซื้อไมค์ตัวนึงเพราะว่าเพิ่นเห็นบ่าวดำหั่นบ่มีไมค์ตัวที่ว่าสิใช้เวลาสัมภาษณ์สำนั้นนี่ก็มีไมค์ตัวเดียวเนาะคือติดกับข้าพเจ้าแล้วก็ของผู้อื่นของผู้ที่เฮาไปสัมภาษณ์หั่นมันบ่มีและเสียงมันบ่เข้าดีพี่น้องเพิ่นก็เลยอ่า อยากสนับสนุนก็เลยส่งเงินจำนวนมาอยู่ห้าร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้องแล้วก็ให้ข้าพเจ้าไปเลาะซื้อไม้ทำอิฐก็ว่าสิเอาเป็นตัวธรรมดาธรรมดาตัวที่ว่ามันราคาถูกธรรมดาล่ะแต่ เพิ่นพัดเว้าว่า อ่าเพิ่นเสียเงินมาแล้วเพิ่นก็อยากให้เฮาได้อันดีพี่น้องเฮาก็เลยอ่า จัดเลยเนาะไม้ล่าสุดนี่ก็ สุดยอดของไม้ปัจจุบันนี่แล้วเนาะเท่าที่ข้าพเจ้าไปสอบข้อมูลมาก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำแม่จอยหลายๆเนาะที่ว่าสนับสนุนโตสิ่งของที่เห็นอยู่นี่เดี๋ยวเฮาสิลองทดสอบกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าคุณภาพมันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง
ปากมึง อ่ะมันคือ
นะท่านผู้ชมกาตอนนี้กำลังติดตั้งแล้วเนาะ อ่า เนาะ ครับพี่น้องเอ้ยครับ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 นะ
เป็นไร
โอเคเดี๋ยว
โอเคเนาะได้แล้วนะ ขึ้นแล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวเฮาสิลองทดสอบเสียงกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ เปลี่ยนจากไมค์ตัวเก่าของเฮาเนาะนี่ ไมค์ตัวนี้เป็นตัวเก่าของเฮามีแต่ตัวเดียวเนาะบัดนี้ก็มาใส่สองตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เฮาบ่ได้ใส่เนาะใส่แต่ตัวเดียวจากนี้เนาะ ก็ลองฟังเสียงกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเสียงมันเป็นแนวใดมันแตกต่างจากที่กี่ลายหน่อยซ้ำใดเนาะเท่าที่ข้าพเจ้าสังเกตนี่ ประทับใจพี่น้องข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ว่าเสียงมันสิเป็นแนวใดแต่ อ่าประทับใจเนาะพี่น้องเห็นรูปร่างลักษณะมันแล้วคือมันน้อยมันกระทัดรัดแต่ว่าราคาเนี่ยปะโธ่พี่น้อง คือตัวนี้เท่าที่เบ้าดำซื้อน้ำข้าเจ้าสั่งซื้อมาเนาะก็คือ สามล้านสี่แสน แปดสิบ สี่พันเนาะถ้าหากเบ้าดำจื้อบ่ผิดเนาะประมาณนั้นแหละ คือทั้งหมดนี่เนาะคือแม่เฮเลนเพิ่นเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเนาะแล้วก็ ส่วนที่เหลือที่ข้าพเจ้าไปซื้อไม้เหลือตัวนี้ข้าพเจ้าก็สินำไปช่วยเหลือคนทุกข์คนยากเนาะ ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ได้มาแกะกล่องของฝากทั้งหลายทั้งแหลทั้งจากประเทศไทยและทั้งจากอเมริกาได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะขาดบ่ได้เนาะก็คือต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญทั้งสองท่านเนาะก็คืออ่าของฝากจากตลาดภูแล้วก็อีกทางนึงอีกท่านนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตื่นเต้นพี่น้องได้ของฝากหลายเนาะก็คือเป็นทางแม่จอยเนาะ หรือว่า ชื่อแท้ๆของมันก็คือแม่เฮเลนเนาะถ้าหากอ่านผิดเอ่ยผิดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะให้อยู่ดีมีแห้งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความปรารถนาทุกประการเนาะ ที่ว่าได้บ่ดำก็อวยพรบ่เก่งเนาะอ่าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ดีใจจนบอกบ่ถูกพี่น้องบ่เคยคิดว่าตัวเองสิได้จับก็ได้จับเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี